ทำไมจะต้องซื้อ Legender สองจุดแปด ด้วย ข้อแรกครับเพื่อนๆครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ของเจ้า Legender เนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทรงพลังเลยนะครับ มันมีกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าครับ และแรงบิดนั้น ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ เป็นรถ PPV หนึ่งใน สอง รุ่นแล้วกัน ที่มีกำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้าครับ โห สองร้อย แรงม้าเลยนะ เรียกว่าน้องๆรถสปอร์ตนี่แหละ อีกข้อครับ พูดถึงเครื่องแรงไม่พอครับ รถคันนี้ยังมี Sport Mode ด้วยครับ Sport Mode เนี่ยกดปุ๊บก็เรียกว่าจี๊ดจ๊าดถูกใจทำให้คุณรู้สึกแบบ ขับสนุกมากขึ้นอ่ะนะครับ ยิ่งใครเป็นสายรีบชอบไปงานสายหรืออะไรอย่างนี้ Sport Mode ในเจ้า Legender ครับ ถูกใจแน่นอนเอาละครับข้อที่สามนะ จริงๆแล้วผมขับ Legender มาวันนี้สระบุรีครับ สิ่งที่ต้องบอกเลยว่า Legender รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ ก็คือเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างไม่ได้ติดนุ่ม นะครับ แต่ไปในทาง firm แน่นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันมีข้อหนึ่งครับ ก็คือ Legender มันมีโช้คและสปริงพิเศษนะครับ ซึ่งมีในเฉพาะรุ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ล้ออลลอยขอบ ยี่สิบ ซึ่งทาง Toyota บอกเราว่าล้อรุ่นนี้เนี่ยผลิตขึ้นมาใหม่เลยนะครับ มันเข้ากับชุดโช้คและสปริงของ Legender มากขึ้นนะครับทำให้เวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเค หรือแม้แต่ที่คุณจะขับบนทางกรวดด้วยความเร็วก็รู้สึกว่าโอเค ข้อสี่ครับ จริงๆแล้วก็ต้องพูดเลยว่าเจ้า Fortuner Legender สองจุดแปด เนี่ยนะครับ คันนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะหรือ Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ Sigma โฟร์ เนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงหลักการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั่วๆไปนะ มันไม่ได้มีโหมดอะไรที่ คนทั่วไปจะรู้สึกว่ามันพิเศษมากมายนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายอ่ะก็คือว่า ในความไม่พิเศษเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่บางอย่างละกันนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ เมื่อคุณบิดปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับรอบเดินเบาเนี่ยจาก แปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเนี่ยมันก็จะลดลงเหลือ หกร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีครับบางคนอาจจะอ้าวทำไมรอบลดลงนะครับ คือรอบลดลงเนี่ยทำให้เวลาเราคุมคันเร่งอะนะมันก็ ง่ายขึ้นนะครับ เวลาแบบลุยที่ต้องใช้จังหวะแบบเดินคันเร่งแบบช้าๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเนียนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมจะต้องพูดว่าเป็นข้อดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับรถคันนี้มีระบบ Auto Limited Slip เวลาเราไปลุยเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเครียดกับเส้นทาง เราต้องจัดการทุกอย่างเลยนะครับ แต่รถคันนี้ไม่จำเป็นเลย ระบบเนี้ยมันก็จะทำงานอัตโนมัติเองนะครับ ด้วยเงื่อนไขบางอย่างนะนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปศึกษาก่อนนะครับ ถ้าซื้อเจ้า Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้มา นอกจากนี้ครับเวลาลุยเนี่ยนะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องขององศาล้อนะครับแล้วก็จะมีเตือนกระยะกันชนหน้าหลังให้ด้วยนะครับถ้าคุณถามผมว่าความสามารถมันลุยได้ขนาดไหนครับพี่รถเดิมๆแบบนี้เคยไปมาแล้วครับเขาระเบิดไม่รู้คันนี้หรือเปล่าคือบอกได้เลยว่ารถอ่ะมันสามารถไปได้มากกว่าที่คุณคิดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Legender เนี่ยลุยได้แน่นอนครับแล้วก็ ไม่เครียดสบายแล้วก็ขับได้ดีบนถนนดินดำด้วยครับ เอาละครับข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายแล้วครับจริงๆแล้ว พี พี วี เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่เราพูดถึงรถ พี พี วี เนี่ยมันคือเรื่องของรถครอบครัวครับรถครอบครัวควรจะมีอะไรแน่นอนครับความปลอดภัยนะครับแล้วก็ Toyota Legender เนี่ยก็มีเรื่องของ Toyota Safety Sense มาให้นะครับ แต่เอาตรงๆคือ มันก็ไม่ได้มีเยอะแต่ก็ถือว่ามีในระดับที่คุณจำเป็นต้องใช้นะครับอย่างแรกก็คือระบบ Pre-Collision System นั่นเองนะครับ ระบบ Pre-Collision System เนี่ยก็คือระบบ เตือนและช่วยเบรกเพื่อลดโอกาสที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุในการชนคันข้างหน้านะครับระบบที่สองนะครับสำหรับ Safety Sense P นะครับก็คือเรื่องของ Lane Departure Warning นะครับ Lane Departure Warning ตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับและมันยังสามารถตั้งค่าให้ถ้าออกนอกเลนไปแล้วช่วยหน่งกลับด้วยก็ได้นะครับแต่ อยากจะบอกว่าจากที่ผมลองขับแล้วเนี่ยคือระบบนี้ดีนะแต่การหักพวงมาลัยเข้ามาเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานิดนึงคือไม่ใช่ว่าคุณออกออกปุ๊บแล้วฉันหักเลยไม่ใช่นะครับมันจะให้คุณออกไปประมาณสักเอาเป็นว่าหนึ่งในสี่ของรถละกันนะถ้าสมมติคุณหักหัวออกเนี่ยประมาณสักถึงกระจกมองข้างพอกระจกมองข้างออกไปปุ๊บมันก็หักหัวกลับให้เลยนะครับซึ่งเวลามันหักกลับเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบตกใจนิดนึงอะนะครับแต่ก็ดีครับสำหรับใครที่ชอบทำงานอย่างเหนื่อยล้าแล้วก็แบบขับรถไกลๆนะครับก็ สมมุติคุณหลับในอ่ะมันก็ช่วยช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับ สุดท้ายครับ Dynamic Radar Cruise Control นั่นเองนะครับระบบนี้ก็คือระบบ Cruise Control ที่สามารถแปรผันความเร็วตามคันข้างหน้าได้นะครับคุณสามารถเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับพอเปิดใช้งานปุ๊บนะครับ ระบบก็จะใช้ความเร็วสูงสุดตามที่คุณบอกนะครับแต่ถ้าคันหน้าสมมติมีรถเข้ามาแทรกความเร็วแปดสิบคุณขับอยู่ร้อยหนึ่งความเร็วรถคุณก็จะลดเหลือประมาณแปดสิบเท่าๆกันนะครับซึ่งการลดความเร็วอย่างเงี้ยทำให้คุณปลอดภัยนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องคอยมาแตะเบรกแตะเบรกปุ๊บฉันก็ต้องไป restart cruise control อย่างนี้แบบมันดู ยุ่งยากใช่ไหมก็เปิดไว้เลยครับรถข้างหน้าเขาออกไป เราก็วิ่งต่อด้วยความเร็วที่เราตั้งไว้ สะดวกมากมายเลยครับแล้วเป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าดีทีเดียวใน Legender สองจุดแปด คันนี้ครับ